นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาเอาเหล็กไหลมาให้กูเอามาให้กู กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงเลย
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา นัททิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อประกาศสักดาของเรา เราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
MONO29
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้ รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะ ดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาครับ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ ช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จ เขาเรียกว่าติดโผ
เป็นผู้ จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้งเจ็ดวันห้ามพลาดห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
การเดินทางมันก็เหมือนเป็นการเก็บประสบการณ์เป็นการค้นหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มันเต็มมากขึ้น
ป่านนี้แหละพี่เอาให้ถึง
ยิ่งมันลำบากอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งมีความทรงจำที่เราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโม้ในอนาคตได้
นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษจะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาเอาเด็กไหลมาให้กูเอามาให้กู กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงนะ
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา ณัฐทิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อประกาศสักดาของเรา
เราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
โมโน ทเวนตี้ไนน์
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโมโนข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตา อยู่ด้วยกันคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีข่าวที่น่าสนใจหลายเรื่องครับ เริ่มต้นประเด็นแรกต้องเตือนภัยกันก่อน เพราะว่าฮิตเหลือเกินสำหรับภารกิจล่าเหรียญจาแคทนะครับ หรือว่าจาแฮทที่หลายๆคนเรียกกัน เป็นแอปพลิเคชันของอินโดนีเซีย ไปหาเหรียญตามที่ต่างๆที่เขาซ่อนเอาไว้แล้วก็ไปแลกตังค์ แต่ล่าสุดตำรวจออกมาเตือนครับว่าการทำกิจกรรมนี้มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าได้ตังค์ก็จริง แต่เป็นตังค์ที่ได้จากบัญชีม้า เสี่ยงว่าคุณจะมีความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงิน และเสี่ยงจะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ พันตำรวจโทวสุเทพใจอินรองผู้กำกับการสายตรวจเปิดเผยกับทีมข่าว MONO29 ของเราครับว่าเหรียญจาแกตเป็นแอปพลิเคชันที่อันตรายกว่าที่คิดเพราะว่าเชื่อมโยงกับบัญชีม้าคนที่เล่นอาจจะเสี่ยงโดนข้อหาฟอกเงินก็เลยอยากให้ทุกคนหยุดเล่นนะครับเพราะว่าแอปนี้ถึงแม้จะมีคนได้เงินจริงๆแต่ที่มาของเงินโอนเข้าบัญชีคนเก็บเหรียญ แล้วมีการตรวจสอบเชื่อว่าเงินที่ได้มานั้นเนี่ยมาจากบัญชีม้า แถมแอปนี้ไม่ได้มีการขออนุญาต คนไทยที่จัดแคมเปญก็ไม่มีตัวตนทำให้ขณะนี้ยังต้องตรวจสอบต่อไปครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วอยู่ในประเทศไทยหรือไม่แต่คาดเลยว่าอาจจะไม่ใช่คนไทย ดังนั้นเมื่อเป็นแอปของต่างชาติแล้วก็มีบัญชีม้าเข้ามาเกี่ยวข้องจึงตั้งคำถามว่าเรากำลังเจอกับมิจฉาชีพอยู่หรือไม่ ตำรวจก็เลยขอเตือนคนไทยทุกคนให้หยุดเล่นก่อนนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเงินที่ได้มาเป็นการฉ้อโกงประชาชนและการฟอกเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ทั้งนี้หากพบว่าแอปดังกล่าวผิดจริงก็จะถอนออกจาก App Store และ Play Store ทันทีครับ ไผ่ลิกออกมาชี้แจงนะครับกรณีที่ดิวอริสราบอกว่าถูกทวงเงินแล้วก็มีการไปพาดพิงถึงนักการเมืองว่ามีนักการเมืองที่มายืมเธอไปอีกทีหนึ่งไผ่ลิกบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่รู้ว่าเกิดได้อย่างไร หลังเพจดังปล่อยข้อมูลดิวอริสราหรือว่านางสาวอริสราทองบริสุทธิ์ถูกทวงเงิน แปดล้านแปดแสนบาทโดยอ้างว่ามีนักการเมืองยืมจากเธอไปอีกทีนะครับล่าสุดนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมยืนยันว่าไม่เคยยุ่งทั้งในเรื่องของการยืมและการปล่อยกู้ นายไผ่บอกว่าดิวอริสราคงรอว่าทางผู้เสียหายจะฟ้องอะไรหรือเปล่าหากยังไม่ฟ้องก็ยังตอบไม่ได้ขณะนี้มีเพียงการลงบันทึกประจำวันไว้ยังไม่ได้เป็นคดี ส่วนถ้าเกิดดิวไปยืมเข้ามาแล้วก็ปล่อยกู้ต่อจริงๆอันนี้ก็ต้องโดนแต่ก็ต้องไปถามทางผู้เสียหายก่อนเพราะว่าตนไม่สามารถพูดก่อนได้ต้องรอให้เจ้าตัวมาพูดเอง กรณีที่มีแชทออกมานะครับบอกว่าได้รายได้มาจาก แปดสิบแปด ทำให้คนตั้งข้อสงสัยว่าดิวได้รายได้จาก แปดสิบแปด นี่มันคืออะไรเว็บไซต์พนันออนไลน์หรือเปล่าเมื่อสอบถามไปก็ได้รับการตอบมาว่าเป็นชื่อของบริษัทนะครับไม่ใช่เว็บไซต์ แปดแปดแปด ที่เป็นเว็บพนัน ส่วนการอ้างชื่อถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคกล้าธรรมนายไผ่บอกว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แค่เป็นห่วงเรื่องกระแสข่าวแต่คิดว่าคนที่เอาหลักฐานออกมาควรจะปล่อยหลักฐานออกมาให้หมดด้วยครับ นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งเครือผู้จัดการได้เปิดบ้านเพื่อขอบคุณอาสาสมัครที่จำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือพร้อมสนับสนุนให้มีการรื้อคดีครับ นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งเครือผู้จัดการเปิดบ้านพระอาทิตย์เลี้ยงขอบคุณมิสแกรนด์และอาสาสมัครที่จำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือ พร้อมเผยว่าตนเองหนุนหลังนายปานเทพนายอัจฉริยะและนายณวัฒน์ให้รื้อคดีแตงโมโดยได้มอบหมายให้นายปานเทพดำเนินการต่อ ส่วนสาเหตุก็เพราะว่าตนรู้จักกับแตงโมตั้งแต่เด็กๆพ่อของแตงโมเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์ รวมทั้งยังมีหมอธวัชชัยที่เล่าข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาศาสตร์จึงมาขอแรงตนเอง ที่สำคัญมองว่าตำรวจและอัยการชอบใช้ช่องโหว่ของกฎหมายมาเอาเปรียบคนทั่วไป ซึ่งตอนนี้สามารถสร้างกระแสให้คนในโซเชียลเชื่อได้แล้วว่าแตงโมไม่ได้ตกน้ำโดยหลังจากนี้จะรอดูว่า ดี เอส ไอ จะรับคดีแตงโมเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ด้านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ วันนี้มีคำสั่งอนุมัติให้ทำการสืบสวนกระบวนการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตแตงโมนะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมเป็นที่ต้องสงสัยได้ว่าอาจจะมีกลุ่มบุคคลหลายฝ่ายร่วมกันบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงจึงอนุมัติให้ทำการสืบสวนกระบวนการดำเนินคดี ส่วนกรณีที่สแตมอภิวัฒน์นักร้องชื่อดังออกมาอ้างว่าโดนนายพลขู่จะยัดคดีหนึ่งหนึ่งสองล่าสุดทางกองทัพบกนะครับทางโฆษกตั้งโต๊ะแถลงยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพนายพลเกษียณไปนานแล้ว พันเอกธิติรัตน์สมบัติสิริโฆษกกองทัพบกบอกว่ากรณีสแตมอภิวัฒน์ ไม่เคยมีการมาร้องเรียนกับกองทัพบกเลยนะครับในการตรวจสอบนายพลคู่กรณีคือก่อนหน้านี้ที่ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยยังไม่ทราบว่ากำลังพลคนดังกล่าวเป็นใคร ทางกองทัพก็เลยขอให้สแตมมาให้ข้อมูลแต่ตั้งแต่วันนั้นมาสแตมก็ยังไม่เข้ามาให้ข้อมูลแต่อย่างใด ภายหลังมีข้อมูลปรากฏในสื่อว่าคู่กรณีเป็นอดีตนายพลที่เกษียณอายุราชการไปแล้วจึงให้คนที่รู้จักคุ้นเคยติดต่อไปทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของนายพลและครอบครัวเดี๋ยวเขาจะแก้ไขปัญหากันเองไม่อยากให้เกิดผลกระทบใดๆต่อกองทัพบกและมีการตั้งทนายขึ้นมาดำเนินการต่อ เพราะฉะนั้นเรื่องที่สแตมมาร้องเรียนกับกองทัพบกนั้นไม่มีการสอบสวนเพราะนายพลเกษียณอายุไปแล้วและยืนยันว่ากองทัพบกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ มาดูข่าวดีสำหรับคนที่ชอบหวยออนไลน์กันบ้างนะครับสำหรับสลากออนไลน์ทางกองสลากเนี่ยเตรียมจะเพิ่มจำนวนอีกหนึ่งล้านใบกลายเป็นยี่สิบเจ็ดล้านใบครับ พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าสำนักงานสลากเตรียมจะเพิ่มปริมาณสลากระหว่างงวดอีกหนึ่งล้านใบจากเดิมยี่สิบหกล้านใบจะกลายเป็นยี่สิบเจ็ดล้านใบต่องวดเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการทั้งผู้ซื้อและตัวแทนจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันยังได้เพิ่มสัญลักษณ์ร้านค้าคนพิการในแอปเป๋าตังเพื่อสนับสนุนการจำหน่ายสลากดิจิทัลของคนพิการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอีกด้วย พันโทหนุนบอกว่าสลากดิจิทัลที่ได้รับความนิยมเพราะนอกจากราคาจะไม่เกินใบละแปดสิบบาทยังสามารถเลือกหมายเลขและจำนวนสลากที่ต้องการได้ที่สำคัญข้อมูลการซื้อสลากซึ่งผูกบัญชีไว้กับแอปเป๋าตังเมื่อถูกรางวัลแล้วจะสามารถขึ้นเงินได้ทุกรางวัลผ่านบัญชีที่ผูกไว้กับธนาคารกรุงไทยโดยมีค่าธรรมเนียมขึ้นรางวัล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะสามารถไปขึ้นเงินรางวัลด้วยตัวเองที่สำนักงานสลากก็ได้นะครับ การซื้อนี้ยังไม่ต้องมีขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิ์หรือว่ามีข้อโต้แย้งว่าสลากเป็นของคนอื่นอีกด้วยครับ มาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างเรื่องนี้นี่ชวนปวดหัวเลยนะครับเมื่อโรงละครชื่อดังของฝรั่งเศสโดนคนไร้บ้านยึดมาเป็นเดือนแล้วจนตอนนี้เสี่ยงจะล้มละลาย การประชุมนี้จัดขึ้นที่โรงละครเก่าแก่แห่งหนึ่งในกรุงปารีสนะครับมีบรรดาคนไร้บ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ลี้ภัยเข้าร่วมรับฟังการประชุมที่โรงละครชื่อดังเพื่อมีการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านของรัฐบาลแต่ปรากฏว่าพอการประชุมจบลงผู้อพยพชาวแอฟริกา สองร้อยห้าสิบ คนไม่ยอมออกครับพร้อมใจกันก่อจลาจลยึดโรงละครแห่งนี้แล้วก็อยู่อาศัยเลยแล้วก็มีผู้อพยพอีกห้าสิบคนที่เข้ามาสมทบเพิ่มด้วยเพื่อหลบอากาศที่หนาวเย็นด้านนอกซึ่งถ้าเกิดนับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับที่คนไร้บ้านไม่ยอมออกจากโรงละครทำให้การแสดงทั้งหมดต้องถูกยกเลิกทำให้โรงละครแห่งนี้เสี่ยงที่จะล้มละลายอย่างไรก็ตามผู้บริหารโรงละครก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงหรือไล่คนไร้บ้านเหล่านี้ให้ไปเผชิญกับอากาศหนาวด้านนอกแต่ขอให้รัฐบาลช่วยหาสถานที่ให้พวกเขาได้หลบภัยหนาวอย่างเหมาะสมซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มีเยาวชนอยู่ด้วยนะครับจึงอาจจะเป็นหน้าที่ขององค์กรสวัสดิการของฝรั่งเศสต้องจัดหาที่พักและความช่วยเหลือให้กับคนไร้บ้านเหล่านี้ครับสำหรับช่วง Mono Celebrity วันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ชันทิชาพัชรวรรณนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ มาเริ่มกันที่สองพี่น้องจิตอาสาอย่างท็อปและไทยค่ะ ที่ออกมาเผยว่าเรื่องการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยดูจะมีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุค่ะคนทั้งประเทศยังคงให้ความสนใจนะคะ กับคดีการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาค่ะ ที่ก็ยังคงไม่มีใครปักใจเชื่อนะคะ ว่าเป็นอุบัติเหตุ ล่าสุดได้เจอสองพี่น้องจิตอาสา พี่ไทยเอกพันธ์ แล้วก็พี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะ ที่มีส่วนพบร่างของแตงโมเป็นคนแรกๆเลย ก็ได้เผยว่าเห็นด้วยที่มีการจำลองเหตุการณ์ตกเรือเสียชีวิตของแตงโม เพราะว่ายังคงคิดเสมอเลยค่ะว่าคดีนี้เนี่ยมีเงื่อนงำนะคะ พร้อมเผยด้วยว่ามีสายปริศนายศใหญ่โทรมาสั่งย้ายร่างทันทีอีกด้วยค่ะ
ความยุติธรรมมันต้องมีในประเทศไทย คุณเอกพันธ์เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดที่เขาไปเจอเรื่องนั้นมา แล้วก็ส่งให้เห็นว่าผมเห็นภาพบอกเฮ้ยผมบอกมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วผมบอกคำเดียวกับบอกเขาไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง
คือมันมีขบวนการฮะกดสำนวนเกี่ยวกับคดีนี้เอาไว้ไม่ให้ขยายต่อไม่ให้เรื่องราวต่างๆเข้ามาในสำนวนแล้วเรื่องจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้เอามาพูดความจริงแต่ละคนพูดความจริงไม่เหมือนกันเลยแต่ทำไมสำนวนเนี่ยมันไปตามที่เขาจะเขียนให้คนบนเรือเนี่ยถูกแล้วก็มีอิสรภาพ
มาต่อกันที่นักแสดงสาวแม็กกี้อาภานะคะ ที่ได้ออกมาเผยถึงสภาพจิตใจของพลอยอัยดาค่ะ หลังสามีอย่างกันกันตถาวรเนี่ยถูกจำคุกในคดี The iCon ค่ะ ยังคงมีความห่วงใยให้เสมอนะคะ หลังกันกันตถาวรถูกจำคุกในคดี The iCon ปล่อยให้ภรรยาอย่างพลอยอัยดาเนี่ยต้องอยู่ดูแลลูกเพียงลำพังค่ะ งานนี้ไปเจอกับนักแสดงสาวแม็กกี้อาภาที่อยู่ในแก๊งเดียวกับพลอยอัยดานะคะ ก็ยอมรับว่าได้มีการให้กำลังใจกันเป็นปกติ แต่ไม่ได้ถามไถ่เรื่องส่วนตัวค่ะ ซึ่งกรุ๊ปที่อยู่ด้วยกันก็ยังไม่แตกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าพลอยเนี่ยน่าจะสบายดีค่ะ
ตอนนี้หนูไม่ได้เจอแม่เขาเลยจริงๆค่ะหนูเลยไม่ทราบจริงๆแก๊งแม่แม่น่าจะเจอกันอยู่แต่ว่าไม่หนูไม่ได้เจอเลยก็มีแต่ส่งกำลังใจให้ตั้งแต่ช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยเลยค่ะอ๋อแต่ว่าล่าสุดมีเอ่อแม่แม่ชวนทำบุญกันค่ะที่อัปเดตล่าสุดคือชวนทำบุญกันแล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรอยู่อยู่ด้วยกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้แม็กกี้ยุ่งมากก็มีแค่ว่าเราคุยกันแค่ในกลุ่มให้กำลังใจกันค่ะแต่ว่าหนูว่าแม่เขาน่าจะสบายดีอยู่ค่ะ
มาต่อกันที่นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างทับทิมอัญรินทร์นะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยออกมาอัปเดตค่ะว่าได้ไปเซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่มาเลเซีย เตรียมจะเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วค่ะ เตรียมโกอินเตอร์ข้ามขั้นไปอีกเวอร์ชั่นเลยนะคะ เมื่อสาวทับทิมอัญรินทร์มีความสามารถมากกว่าการเป็นนักแสดง จนมีค่ายเพลงฝั่งมาเลเซียเนี่ยทาบทามไปร่วมงานค่ะ พอได้เจอกับทับทิมนะคะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน เตรียมมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองแล้วกับทางค่ายเพลงในประเทศมาเลเซีย ซึ่งก็ไม่กดดันที่ได้ทำในสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ พร้อมยินดีน้อมรับคำติชมด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายมากๆนะคะ กับการเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายเพลงของประเทศมาเลเซียค่ะ ปี สอง ปีที่ผ่านมามีผลงานของทีมได้ไปออกอากาศที่มาเลเซียมาบ้างนะคะ เราก็เลยเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งมีคนแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยติดต่อกับทางค่ายเพลงของมาเลเซีย ก็มีการคุยโปรเจกต์ต่างๆ จนลงตัวที่ตัดสินใจเซ็นสัญญากับที่นี่ แล้วก็จะเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวครั้งแรกค่ะ
มาต่อกันที่โมเมนต์สุดอบอุ่นของพี่นกสินใจนะคะ ที่ถูกครอบครัวเนี่ยเซอร์ไพรส์จัดงานวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปีค่ะ งานนี้เนี่ยก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการมาร่วมกันเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ประทับใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักแสดงในตำนานอย่างนกสินใจถูกครอบครัวเนี่ยจัดเซอร์ไพรส์วันเกิด ฉลองครบรอบ หกสิบ กะรัตเมื่อวานนี้ ในธีมนกสินใจ The Living Legend ค่ะ งานนี้พี่นกฉัตรชัยพร้อมด้วยลูกชายคนโต กันเปล่งพานิชนะคะ ก็ได้เชิญชวนเพื่อนสนิทบุคคลสำคัญในวงการ ที่เคยร่วมงานกับพี่นกเกือบ สองร้อย คนค่ะ มารวมตัวกันตั้งแต่ด้านแฟชั่น ละคร ภาพยนตร์ แล้วก็ผลงานในอดีตนะคะ จัดงานเซอร์ไพรส์มาอยู่ด้วยกันในค่ำคืนพิเศษครั้งนี้ ที่เรียกว่าเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นค่ะ และการฉลองในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรวมตัวของเพื่อนๆ คนที่รักพี่นกสินใจเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นการยกย่องผลงานของเธอ ในฐานะนักแสดงที่เป็นที่รักของคนไทยตลอดมาอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับ Monomax นะคะ ที่รวมที่สุดของหนังและซีรีส์ที่ทุบสถิติกวาดรายได้ตลอดกาล ใครอยากดูสมัครง่ายๆเลยค่ะ ที่สำคัญรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาแบบ Full เอช ดี ด้วยค่ะ
โมโนแม็กซ์ที่สุดแห่งสตรีมมิ่งไทย รวบรวมที่สุดของหนังและซีรีส์ ระดับปรากฏการณ์หาญท้าชะตาฟ้า สอง ที่สุดของซีรีส์จีน ยอดจองรอชมมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคน จุดเชื่อมตายที่สุดของซีรีส์สืบสวนเกาหลี ครองตำแหน่งความนิยม Top ไฟว์ แห่งปี สองพันยี่สิบสี่ Top Gun Maverick ที่สุดของภาพยนตร์ ถล่มรายได้มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญ รั้งตำแหน่ง Top ไฟว์ ตลอดกาล บนบล็อกบัสเตอร์ สตรีมภาคไทยและซับไทยที่โมโนแม็กซ์
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับคุณทิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เบนซินและก๊าซโซฮอล์ลดลง สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์นะครับสำหรับคุณทิชาเติมไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิด
เต็มถังเลย
เติมถังแล้วด้วยถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เติมเดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะดีกว่า
ดีกว่าค่ะ
ผมแบงค์พบเอกพร้อมกับคุณทิชาพัชรวรรณทีมข่าวและทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดี